สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชา 81310 นะครับ ปรัชญาการเมือง เรายังอยู่ในหน่วยที่ 10 นะครับ เรื่องอนุรักษ์นิยมนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่มีความสำคัญในปรัชญาการเมืองนะครับ เรามาเข้าสู่ตอนที่ 10.2 นะครับ ตอนที่ 10.2 เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของแก่นปรัชญาการเมืองนะครับของอนุรักษ์นิยมนะครับ ก็เรามาดูเนื้อหานะครับ ตอนที่ 10.2 นะครับ เป็นเรื่องแก่นปรัชญาการเมืองของอนุรักษ์นิยมนะครับ ผู้อนุรักษ์นิยมเนี่ยพยายามตอบคำถามพื้นฐานทางปรัชญาการเมืองนะครับ ก็คือคำถามพื้นฐานทางปรัชญาการเมืองเราเรียกว่า Philosophia Perennis นะครับ เช่นเดียวกับแนวคิดอื่นๆนะครับ แนวคิดที่เป็นแนวคิดกลางนะครับของอนุรักษ์นิยมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออันที่ 1 ก็คืออนุรักษ์นิยมเนี่ยเชื่อเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่สามารถพัฒนาให้สมบูรณ์ได้นะครับข้อ 2 ก็คือเป็นการมองธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยในแง่ร้าย ข้อที่ 3 ก็คือเชื่อในการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปที่พัฒนาจากรากฐานของเดิมนะครับ แนวคิดที่อนุรักษ์นิยมปฏิเสธนะครับ ก็คืออันที่ 1 ก็คือการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ยแบบฉับพลันนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือสิทธิเสรีภาพนะครับที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดของมนุษย์ อันนี้คือปฏิเสธนะครับ อันที่ 3 ก็คือเสรีภาพในเชิงนามธรรมและอภิปรัชญาก็คือ metaphysics นะครับ หรือเสรีภาพอันสมบูรณ์นะครับ เรามาเข้าสู่เรื่องที่ 10.2.1 นะครับ ก็คือแนวคิดเรื่องสังคมและรัฐนะครับ ตามแนวคิดของอนุรักษ์นิยม ซึ่งคลิปนี้ก็จะตัดเป็นเรื่องนี้ก็จะตัดเป็น 2 คลิปนะครับ ทีนี้เรามาดู main idea นะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยพยายามตอบคำถามสำคัญทางปรัชญาการเมืองไว้หลายประการนะครับ ในที่นี้เนี่ยจะเลือกตอบคำถาม 3 ประการนะครับนะ3คำถามก็คืออันที่ 1 ก็คือสังคมและรัฐเนี่ยคืออะไร อันนี้จะอยู่ในเรื่องที่ 10.2.1 เสรีภาพคืออะไร อันนี้จะอยู่ในเรื่องที่ 10.2.2 แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ยควรจะเป็นไปในลักษณะเช่นใด อันนี้จะตอบในเรื่องที่ 10.2.3 ครับ ประเด็นที่ 2 นะครับ พวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยมองว่าข้อที่ 1 ก็คือมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ก็คือ imperfect นะครับ แต่ละคนเนี่ยมีข้อจำกัดก็คือ limited and flawed creature นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือมนุษย์เนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่ทำให้ตนเองสมบูรณ์เรียกว่า imperfectibility นะครับ อนุรักษ์นิยมเนี่ยเป็นวิธีคิดที่ตรงข้ามกับนักคิดสกุลเสรีนิยม โดยนักคิดเสรีนิยมเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์โดยธรรมชาติเนี่ยสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาให้ดีได้นะครับ ประเด็นที่ 3 นะครับ รัฐตามแนวคิดของอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็คือมีลักษณะเป็นองคาพยพเรียกว่า organism นะครับ รัฐมีลักษณะเหมือนร่างกายมนุษย์นะครับ เรียกว่า macro anthropos นะครับ ที่ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ก็คือออร์แกน โดยออร์แกนต่างๆ นั้นเนี่ยจะต้องทำงานประสานกันได้ดี มิฉะนั้นเนี่ยร่างกายก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้นะครับ ผลก็คือความเป็นปัจเจกบุคคลที่เคยมีมา หรือความสำคัญของแต่คนแต่ละคนเนี่ยจะไม่มีทางสำคัญไปกว่าส่วนรวมได้ครับ หากสังคมมนุษย์เนี่ยมีลักษณะเป็นองคาพยพนะครับก็เป็นไปไม่ได้ที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมีความสำคัญมากกว่าส่วนรวม เนื่องจากคนคนหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถแยกขาดจากส่วนรวมได้ เพราะนั้นผลก็คือการอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น และก็มนุษย์เนี่ยก็จะต้องมีสังคมครับ สังคมต้องอยู่รอดนะครับ สังคมต้องตอบสนองความต้องการและก็ผลประโยชน์ของปัจเจกบุคคลได้ ดังนั้นเนี่ยสังคมจะต้องมีกลไกและก็มีโครงสร้างหน้าที่ที่ทำให้สังคมเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้ครับ ประเด็นที่4นะครับพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยยอมรับในเรื่องลำดับชั้นทางสังคมเรียกว่า hierarchy เพราะนั้นเนี่ยความสูงต่ำของสถานะของคนในแต่ละสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปโดยธรรมชาตินะครับ แนวคิดอนุรักษ์นิยมเนี่ยเห็นว่าข้อที่1ความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ ข้อที่2การที่มนุษย์เนี่ยจะมาเปลี่ยนแปลงให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเท่ากัน โดยเฉพาะความคิดเรื่องการเท่าเทียมกันของมนุษย์เรียกว่า equality of man เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ขัดกับธรรมชาติครับ ประเด็นที่ 5 นักอนุรักษ์นิยมบางคนเนี่ยเห็นว่าการปกครองเนี่ยควรจะเป็นของคนทุกคนที่มีทรัพย์สินในระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจาก ข้อ 1 คนที่ไม่มีทรัพย์สินนั้นเนี่ยไม่มีธุระอันใดที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับกิจการของรัฐนะครับ ข้อ 2 การให้คนที่ไม่มีทรัพย์สินเนี่ยมามีอำนาจปกครองเท่ากับคนที่มีทรัพย์สินเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับ หากปล่อยให้คนที่ไม่มีทรัพย์สินเนี่ยมีส่วนตัดสินใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับกิจการของรัฐได้ บางครั้งเนี่ยอาจตัดสินใจเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งมันจะไม่เท่ากับการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของรัฐนะครับ เนื่องจากคนที่ไม่มีทรัพย์สินเนี่ยไม่มีอะไรเชื่อมโยงกับรัฐนะครับ การตัดสินใจของคนที่ไม่มีทรัพย์สินเนี่ยก็คือเป็นการหาประโยชน์จากส่วนรวม ซึ่งจะเป็นการกระทำโดยปราศจากความรับผิดชอบครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหานะครับ คำถามหลักที่นักอนุรักษ์นิยมเนี่ยตอบคำถามพื้นฐานทางการเมืองคำถามพื้นฐานทางการเมืองเราเรียกว่า philosophy perennis นะครับ ก็คืออันที่ 1 ก็คือสังคมและรัฐมีหน้าที่อะไรทำไมเราต้องอยู่ในรัฐ และทำไมเราต้องเชื่อฟังรัฐนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ 10.2.1 นะครับ อะไรคือเสรีภาพ ควรมีเสรีภาพในรัฐหรือไม่ ถ้ามีเสรีภาพเนี่ยจะมีได้เพียงใด อันนี้จะเป็นเรื่องที่ 10.2.2 การเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ 10.2.3 ครับ ประเด็นต่อไปก็คือทัศนะเกี่ยวกับมนุษย์นะครับในแนวคิดของอนุรักษ์นิยมนะครับ มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ก็คือ imperfect แต่ละคนมีข้อจำกัดเรียกว่า limited and flawed creature และก็ไม่มีคุณสมบัติที่ทำให้ตนเองสมบูรณ์เรียกว่า imperfectibility เปรียบเทียบกับแนวคิดของเสรีนิยมครับ โดยเสรีนิยมเนี่ยจะมองว่ามนุษย์มีอิสระมีเสรีภาพ ในการตัดสินใจเลือกโชคชะตาของตนเองได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมนุษย์ก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ในระดับหนึ่งเรียกว่า self reliant นะครับ ในแนวคิดอนุรักษ์นิยมนะครับมนุษย์เนี่ยมีข้อจำกัดมากมายโดยข้อจำกัดนั้นเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดทางด้านร่างกายแล้วก็บวกกับความต้องการเติมเต็มด้านจิตใจนะครับ มนุษย์เนี่ยจึงต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับการที่มนุษย์เนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ยจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน ถ้ามนุษย์เนี่ยอยู่คนเดียวมนุษย์จะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวไม่มั่นคงดังนั้นมนุษย์จึงมาอยู่รวมกันเพื่อสร้างความมั่นคงร่วมกันเนื่องจากข้อที่1การอยู่ร่วมกันของมนุษย์เนี่ยทำให้เกิดความปลอดภัยมากกว่าการอยู่คนเดียวข้อที่2การอยู่ร่วมกันของมนุษย์เนี่ยก็คือเป็นการเพื่อต้องการสิ่งที่พึ่งพิงทางจิตใจได้นะครับต้องการสิ่งที่คุ้นเคยมากกว่าการดำรงชีวิตอย่างเปล่าเปลี่ยวในโลกที่ไม่คุ้นเคยเรียกว่า uncertain world นะครับ แนวคิดของอนุรักษ์นิยมเนี่ยมีแนวคิดที่คล้ายกับโทมัสฮอบส์นะครับซึ่งโทมัสฮอบส์เนี่ยมองว่ามนุษย์เนี่ยมีธรรมชาติที่โหดร้ายแล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะครับหากปล่อยให้มนุษย์ อยู่อย่างเสรีโดยไม่มีกติกาที่เข้มงวดผลก็คือจะเกิดความวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุดครับ โทมัสฮอบส์เนี่ยมีงานเขียนที่สำคัญก็คือลีเวียธานอันนี้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหน่วยที่7นะครับ หากปล่อยให้มนุษย์อยู่อย่างลำพังเนี่ยไร้ระเบียบแล้วก็ไม่มีคนควบคุม ครับผลก็คือมนุษย์เนี่ยก็จะทะเลาะกันโดยไม่จบไม่สิ้นนะครับ สภาพของมนุษย์ในธรรมชาติเนี่ยก็คือเป็นสภาวะที่ไม่มีคนกลางควบคุมเรียกว่า state of nature นะครับ state of nature ในแนวคิดของโทมัสฮอบส์เป็นอย่างไรนะครับก็คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นศัตรูกันไม่มีความปลอดภัยนะครับนอกจากจะปกป้องกำลังของตนเองแล้วก็ใช้เครื่องมือมาปกป้องกำลังของตน การเกษตรกรรมเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากผลผลิตไม่มีความแน่นอน ไม่มีวัฒนธรรมเกิดขึ้นไม่มีการเดินเรือไม่มีการขนส่งสินค้าทางทะเล ไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มีเครื่องมือหรือเครื่องทุ่นแรงไม่มีหลักการเรื่องเวลาหรือศิลปวิทยาการไม่มีตัวอักษรไม่มีสังคมนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความกลัวอย่างต่อเนื่องและก็อันตรายจากการตายโหง ชีวิตของมนุษย์เนี่ยจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวลำเค็ญน่ารังเกียจป่าเถื่อนและอายุสั้นครับ นักคิดอนุรักษ์นิยมเนี่ยที่อ้างวิธีคิดของศาสนานะครับนักคิดอนุรักษ์นิยมที่สำคัญที่เรารู้จักไปแล้วก็คือเอ็ดมันด์เบิร์กนะครับกล่าวว่าแนวคิดของศาสนาคริสต์เนี่ยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับโดยมีแนวคิดเรื่องบาปกำเนิดเรียกว่า original sin นะครับความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์เนี่ยเกิดจากการทำผิดของมนุษย์คู่แรกมนุษย์คู่แรกคืออาดัมและเอวานะครับผลก็คือมนุษย์เกิดจากความบกพร่องต่างๆทำให้มนุษย์เนี่ยต้องมาอยู่รวมกันนะครับ นักคิดคนต่อไปชื่อไมเคิลโอ๊กช็อตนะครับกล่าวว่าข้อที่ 1 การที่มนุษย์เนี่ยต้องมาอยู่ร่วมกันเนื่องจากความไม่สมบูรณ์ของตนเองผลก็คือทำให้มนุษย์เนี่ยต้องมาอยู่รวมกันเป็นสังคมเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ตามที่แต่ละคนต้องการ ข้อที่ 2 บทบาทของรัฐบาลเนี่ยก็คือเป็นการปกครองพลเมืองไม่ให้เกิดการวิวาทนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม รัฐบาลไม่ได้มีไว้เพื่อปรับปรุงสังคมหรือรัฐ ให้เป็นไปตามหลักการของเหตุผลนะครับข้อที่ 3 รัฐบาลเนี่ยไม่ควรเข้าไปแทรกแซงเอกชนนะครับรัฐบาลเนี่ยจะต้องทำตัวเหมือนกรรมการนะครับในการแข่งขันกีฬา รัฐบาลที่ทำตัวเหมือนพิธีกรที่ควบคุมการโต้วาที โดยพิธีกรเนี่ยจะไม่ไปเข้าร่วมถกเถียง แต่พิธีกรเนี่ยจะทำหน้าที่โยนคำถาม แล้วก็ควบคุมเวลาเรียกว่า Empire or Chairman Government นะครับ การอธิบายของไมเคิลโอ๊กช็อตเนี่ยจะลักษณะเนี่ยคำอธิบายก็จะเหมือนกับโทมัสฮอบและก็จอห์นล็อกนะครับในเรื่องความสำคัญของรัฐบาลในการปกครองนะครับไมเคิลโอ๊กช็อตเนี่ยเป็นนักคิดแนวอนุรักษ์นิยมที่มีวิธีคิดแบบ conservative secularism นะครับไมเคิลโอ๊กช็อตเนี่ยเป็นนักคิดที่ชื่นชอบวิธีคิดของโทมัสฮอบเป็นอย่างมากครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปก็คือในแนวอนุรักษ์นิยมเนี่ยจะมองว่ารัฐมีลักษณะเป็นองคาพยพเรียกว่า organism นะครับ รัฐเนี่ยมีลักษณะเหมือนร่างกายมนุษย์เรียกว่า macroanthropos นะครับซึ่งประกอบด้วยอวัยวะต่างๆก็คือออร์แกนนะครับ โดยแต่ละอวัยวะเนี่ยจะต้องทำงานประสานกันมิฉะนั้นเนี่ยร่างกายก็จะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้นะครับความเป็นปัจเจกบุคคลเนี่ยไม่มีทางที่จะสำคัญกว่าส่วนรวมนะครับ เมื่อสังคมมนุษย์เนี่ยเป็นองคาพยพก็เป็นไปไม่ได้ที่คนหนึ่งเนี่ยจะมีความสำคัญกว่าส่วนรวม แต่ละคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้แยกขาดจากส่วนรวม ดังนั้นมนุษย์เนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันและจะต้องมีสังคม มนุษย์ไม่สามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้ สังคมเนี่ยจะต้องอยู่รอดแล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของปัจเจกบุคคล สังคมต้องมีกลไกแล้วก็มีโครงสร้างหน้าที่ต่างๆเพื่อให้สังคมอยู่รอดครับ ดังนั้นเนี่ยสังคมเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่สมมุติคือไม่ได้เป็น artificial ในขณะที่เสรีนิยมเนี่ยจะมองว่าซึ่งนักคิดในสกุลสัญญาประชาคมเรียกว่า contractarian เนี่ยสังคมเนี่ยเกิดจากการตกลงกันก็คือเป็น contract ของแต่ละคนนะครับ ในแนวความคิดของอนุรักษ์นิยมนะครับสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างธรรมชาติแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเรียกว่า natural and developmental นะครับผ่านกาลเวลาแล้วก็ผ่านประวัติศาสตร์นะครับ เป็นไปตามพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้านะครับซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับ โจเซฟเดอแมสนะครับ มองว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยเป็นการต่อต้านกฎระเบียบของพระเจ้าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นไมเคิลโอ๊กช็อตมองว่าสังคมมนุษย์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่สร้างมาจากพระเจ้าสังคมมนุษย์เนี่ยมาจากธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์นะครับมนุษย์เนี่ยจำเป็นจะต้องมาอยู่รวมกันเป็นสังคมนะครับเพื่อแก้ไขเติมเต็มข้อบกพร่องของกันและกันนะครับก็จะขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับก็คือเรื่องที่ 10.2.1 นะครับเป็นเรื่องของรัฐและสังคมเนื่องจากเนื้อหาค่อนข้างยาวก็เลยจะตัดเป็น2คลิปนะครับก็ลองอ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ